สวัสดีครับ หากินแบบบ้านๆครับผม วันนี้พาพี่น้องลงห้วยครับพี่น้อง นี่คือห้วยเสียงหำครับพี่น้อง ห้วยเสียงหำแบบนี้ครับ มื้อนี้สิมาใส่เบ็ด ใส่เบ็ดปลาครับพี่น้อง ด้วยเหยื่อปลาหมอ หรือว่าปลาเข็งน้อยครับพี่น้อง เอาเบ็ดมาปักไว้ครับพี่น้อง นี่ครับผม ปลาเข็งน้อย เอาปลาเข็งน้อยแล้วก็นี่ครับเบ็ด ได้ปลาเข็งน้อยมาประมาณ 24 25 โต ก็เลยเอาเบ็ดมาใส่ครับพี่น้อง คันยาวเนี่ย นี่ครับ ใส่น้ำหนองลองเบิ่งครับพี่น้อง เอาปลาเข็งน้อยลองเบิ่ง นี่ครับ ลมวิววิวอยู่เลยครับพี่น้อง ลมสิปกติเหยื่อปูสิกินดีครับพี่น้อง แต่ว่าผมหาบ่ได้ ผมได้ปลาเข็งน้อย ผมก็สิเอามาลองเบิ่งครับพี่น้อง บ่ลองบ่รู้ครับพี่น้อง สิเป็นจั่งใดครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง ไม้เลาะนี่ เดี๋ยวผมสิใส่หม่องนี่หลังหนึ่งครับพี่น้อง เสียบเลาะนี่ นี่ครับ อันนี้เป็นห้วยเสียงหำครับพี่น้อง โอ้ย บรรยากาศดีๆครับพี่น้อง ลมวิวๆพุ่น นกพี่น้อง นก เห็นบ่ครับพุ่น นกเจ้า เจ้าขาวบินหากินปลาครับ อ่ะ พี่น้อง มาใส่เบ็ดกันครับบัดนี้ ครับพี่น้อง เบ็ดก็สิเก่าจังหน่อยเนี่ยเด้อพี่น้อง นี่ครับ ปลาเข็งน้อย กว่าหลังมันครับพี่น้อง นี่ครับ เรียบร้อยครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง ปักให้มันลอยดิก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 จังซี่แหละครับพี่น้อง สิมีปลามาตีบ่ เดี๋ยวถ้าเบิ่งผลงานกันครับ ปักไว้เลาะห้วยลองเบิ่งครับพี่น้อง ยังมาเลาะเบิ่งครับบัดนี้ ครับผม บรรยากาศ เดี๋ยวจังมาหาเลาะเบิ่งครับ ว่ามันสิมีปลาตีบ่ครับ เหยื่อปลาเข็ง อ่ะครับพี่น้อง มาเบิ่ง เขาเอิ้นว่าเบ็ดเหยื่อปลาเข็ง ที่เขาปักไว้เมื่อวานครับพี่น้อง เมื่อวานผมใส่ไว้ช่วงบ่ายๆ บ่ายๆแล้ว ตอนค่ำๆมาเลาะเบิ่งอยู่รอบหนึ่งมันบ่ถืกครับพี่น้อง นี่มาเลาะเบิ่งใหม่ตอนเช้าครับบัดนี้ มาตอนเช้าเลยครับบัดนี้ ใส่ไว้ 24 หลังครับพี่น้อง ได้ปลาเข็งน้อยมา เอาลองเบิ่งครับพี่น้อง สิมีปลากินบ่ โอ้ย มันบ่มีปลากินพี่น้อง ยังคือเก่า เอา ใส่ถิ่มไว้นี่แหละครับพี่น้อง <laughs> สิเป็นแนวใดเด้อ รอบเช้าสิเป็นจั่งใดนะครับผม บ่มีปลากิน มีปลา โอ้ย หลังข้างหน้า หลังข้างหน้าพี่น้อง มีโกง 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 หลุด หลุดบ่ คือจั่งใด เอ้า พี่น้อง ถืกครับพี่น้อง ปลาค่อ นั่นครับพี่น้อง เอาละครับ เหยื่อปลาเข็งเฮาทำงานแล้วครับพี่น้อง ทำงานแล้ว ทำงานแล้ว มันตายพี่น้อง ตัวงามอยู่เด้ล่ะ ตาย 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 นี่ครับพี่น้อง ของ ตัวงามอยู่ ตัวงามอยู่ อ่ะ ผมเก็บก่อนครับ นี่ครับ โอ้ย บรรยากาศลมวิวๆ ครับพี่น้อง ครับพี่น้อง ได้ปลาเข็งมาปักเบ็ด พี่น้องเบิ่งแล้ว หกเด้ครับพี่น้องเนี่ย บูใส่ลองเบิ่งครับพี่น้อง บูปลาใส่ พี่น้องได้ลุ้นนำกัน เออ เป็นจั่งใดล่ะ ดังอีก มีดึงอยู่เด้ครับ บ่อยู่ครับ เดี๋ยวเบ็ดผมสิเอาไว้นี่ซะก่อนนะครับพี่น้อง ข้าได้หาปูมาเสียบ <laughs> ข้าได้ปู หลังนี้ก็บ่ถืกครับ <laughs> หลังข้างหน้าก็บ่ถืก นี่ก็บ่ถืกครับพี่น้อง ปักไว้นี่ซะก่อนละเบ็ด <laughs> เดี๋ยวหาแนวมาเสียบใหม่ครับพี่น้อง ว้า ถืกแค่นั้นอีหลีบ่พี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งข้างพุ่นครับ ต้องอ้อมไปอีกครับ มันสิถืกแค่ตัวเดียวอีหลีบ่พี่น้อง นี่ครับ ใส่ถิ่มไว้ซะก่อน เพราะว่าเบิ่งตัวเหยื่อมันยังยังอยู่ครับนี่ครับ โอ้ ตัวนี้ห้าวขนาดพี่น้อง ห้าวขนาดตัวนี้ ห้าวขนาด นี่ครับ เบิ่งตัวเหยื่อยังลอยอยู่ครับนี่ ครับ มันมาตี พอได้แกงได้ป่นครับพี่น้อง เว้น อันนี้เหยื่อก็ยังครับพี่น้องนี่ เหยื่อก็ยัง หมดตีตัวพี่น้อง โอ้ หลังข้างหน้าเบ็ดเสียอีกแล้วพี่น้อง เบ็ดเสีย เบ็ดบ่เห็นครับพี่น้อง เบ็ดเสีย เบ็ดจม โอ้ย พี่น้องเพิ่น เบิ่งครับ เบิ่ง เบิ่งครับ โอ้ย อยู่บ่ล่ะ โอ้ย พี่น้อง มันก็ได้ โอ้ย บ่อยู่ครับพี่น้อง หลุด นี่ ไปแล้ว โอ้ เสียดายนะครับตัวนี้ เบ็ดจนมุดลงน้ำเลย โอ้ ไปแล้วครับพี่น้อง ไปแล้ว เอ้า ยังอีกอยู่ครับพี่น้อง ไปลุ้นต่อครับ ใส่น้ำห้วยต้องมุดนะครับพี่น้อง ห้วยน้ำหนองนะครับผม เหยื่อเขายังยั่งอยู่ครับพี่น้อง โอ้ ตาย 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 โอ้ย นั่งนี่เป็นหยังเลย โอ้ย เหยื่อยังครับพี่น้อง ขี้ไคลน้ำมาก่อ ตั้งใจมาล่าปลาใหญ่โดยเฉพาะเลยนี่ครับพี่น้อง เหยื่อนี่ บ่ถืกครับ เหยื่อยังครับพี่น้อง นั่นก็บ่ถืกครับพี่น้อง เหยื่อยังคือเก่า กะสิใส่ที่มันนี่แหละครับพี่น้อง ข้ามันมาตีเดี๋ยว อาจจะหาเหยื่อมาเพิ่มครับพี่น้อง เหยื่อมาเกี่ยวเพิ่ม อันได้ปูน้อยก็สิดีอยู่ หาเหยื่อมาเกี่ยวไว้ ถ้ามีปลาใหญ่มาตี อันนี้ก็บ่ตีครับพี่น้อง นี่ครับ ขี้นกครับพี่น้อง ขี้นก นกมานอน เป็นใหญ่นกนอนอยู่ในนี่แหละครับพี่น้อง ปลายูคาลิปตัสเนี่ย โอ้ ตีตัวเดียวนะบ่พี่น้อง นั่นก็ดิ้น โอ้ เหยื่อดิ้น เหยื่อดิ้นครับพี่น้อง เอาใส่ไว้นี่แหละครับพี่น้อง มันบ่ถืก โอ้ย ว่ามันสิบัวบัวอยู่เว้ย หม่องนี้บ่ได้ใส่ครับพี่น้อง ลมปานนี้ยุงยังหลายอยู่ โอ้ย นี่หลัง โอ้ หลังนี้ถืกครับพี่น้อง โอ้ย มันคือโตบ่ใหญ่พี่น้อง เบิ่งครับ นี่ กินปลาเข็ง โตบ่ใหญ่พี่น้อง ตัวน้อยกว่าตัวแรกอีก เอา ยังครับ โอ้ พี่น้อง ขึ้นมาจากห้วยจากหนองแล้วครับพี่น้อง ได้ปลาค่อสองตัว ได้เบิ่งโตปลากันครับพี่น้อง ใส่เบ็ด 24 หลัง ได้ไส้เดือน เอ้ย ได้ปลาเข็งมาใส่ครับพี่น้อง ปลาเข็งน้อย กะลองเบิ่งกะพอได้ป่นได้แกงอยู่ดอกพี่น้องนี่ครับ วิธีแบบบ้านๆ กะมาปักไว้ห้วยลองเบิ่งครับพี่น้อง ยามนั้นกะมาเลาะเบิ่ง นี่ครับพี่น้อง สาเอาถุงใหญ่มาใส่ ว่าสิได้บักละโล เอาได้สองโตพี่น้อง กะโตไคอยู่ดอกพี่น้อง พอได้กินอยู่ ครับพี่น้อง นี่ครับผลงาน สาเอาถุงใหญ่มา <laughs> ว่ามันสิได้บักใหญ่ๆ ครับพี่น้อง ได้สองโตกะได้การอยู่ครับพี่น้อง มันกินอยู่ครับพี่น้อง แต่ว่าปลามันโตบ่ใหญ่ครับพี่น้อง ว่ามันสิได้บักแบบใหญ่ๆ เลย <laughs> อุตส่าห์แบบมาใส่หนองใส่ห้วยครับพี่น้อง กะเป็นการหาอยู่หากินแบบบ้านๆ อีกอย่างหนึ่งครับพี่น้อง ผมได้เหยื่อมา ผมก็ลองเอามาใส่ห้วยลองเบิ่งครับ ปลาเข็ง ปลาเข็งน้อย กะกินอยู่ครับ เสียดายมันโตบ่ใหญ่ครับพี่น้อง กะหลังหนึ่งถืกแบบเบ็ดโก่งลงโค้ง หลุดครับพี่น้อง ปลาตี เสียดาย กะถือว่าได้มาสองตัว เบ็ด 24 หลัง กะมีตีเนี่ยครับพี่น้อง กะเดี๋ยวได้เหยื่อก็สิมากอลองเบิ่งครับ คันได้ปูน้อยก็คือสิดีครับ ผมลมมันหาบ่ได้ครับพี่น้อง ผมหาเหยื่อหยังได้ผมก็มาใส่ครับพี่น้อง เป็นการหาอยู่หากินแบบบ้านๆ ก็มาถ่ายทอดให้พี่น้องเบิ่งนำครับผม ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ช่องหากินแบบบ้านๆ ครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันคือเก่าครับ ที่สำคัญอย่าลืมนะครับ กดกระดิ่งไว้จั่งบ่พลาดคลิปครับผม กะไผที่เข้ามาเบิ่งใหม่ช่องหากินแบบบ้านๆ ครับ กะฝากช่องไว้นำแน่นะครับผม ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์คือเก่าครับผม มื้อนี้ต้องลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ